น้ำไม้เด้อแกงน้ำไม้แกงน้ำไม้ขมสำเนื้อเด้อแซบแซบอนี่ซื้อมันน้ำไม้ขมเทวันยังบกขมได้ส่วงนี้เพราะว่าเป็นน้ำไม้ที่เป็นขุดออกมามันยังบกข้นอย่างน่าดินม,มันยังหวานอยู่เดลยมันบกขมเถอะแซบแซบมาหนิแกงเส้นดุหมูนี่ มาเดินม,มาเดินเก่งน้ำไม้ใส่เห็ดเรย์มักใส่ผักคาใส่ผักคาใส่กระแสคุยก,ก,ก,กันด้ยนี่